ฤดูใบไม้ร่วง <laughs> ลมแรงค่ะ ตอนนี้วันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดูสิคะ ลมแรงมาก พื้นก็เต็มไปหมด ได้สัมผัสฤดูใบไม้ร่วงจริง ต้นไม้หลังห้อง เสียงดังสว่างไสว ฤดูใบไม้ร่วง <laughs> ลมแรงค่ะ ตอนนี้วันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดูสิคะ ลมแรงมาก พื้นก็เต็มไปหมด ได้สัมผัสฤดูใบไม้ร่วงจริง ต้นไม้หลังห้อง เสียงดังสว่างไสว ฤดูใบไม้ร่วง <laughs> ลมแรงค่ะ ตอนนี้วันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดูสิคะ ลมแรงมาก พื้นก็เต็มไปหมด ได้สัมผัสฤดูใบไม้ร่วงจริง ต้นไม้หลังห้อง เสียงดังสว่างไสว